ปกติดีผอมลงเท่าไหร่อ่ะ
ก็ตอนแรกเจ็ดสิบก็เหลือประมาณห้าเจ็ดห้าหก
ผอมลงยี่สิบกว่าโลภายในกี่เดือนนะ สามเดือนแล้วไปหาหมอบ้างยัง
ก็ไปตรวจแล้วหมอก็บอกไม่เป็นไร
ไปตรวจที่ไหน
ก็ตรวจตรงนั้น
โรงพยาบาลสูงเนิน
สูงหน่อยครับผม
หมอบอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะแล้วเขาแนะนำว่ายังไงมั่งอ่ะ
ให้ยาบำรุง
แล้วก็ผอมลงกินแต่กินข้าวได้
กินได้ครับ
แต่ผอม
ช่วยอาจารย์แก้กรรม
มี มันมีอาการเจ็บปวดอะไรบ้างไหม ไม่มีเลยผอมเอ้ยมันก็ดีนะคนเขาก็อยากจะผอมหุ่นดีนะ ไม่ดีเหรอ
นี่มันผอมเกินไปครับ
มันผอมสู้ไปเลยใช่ไหมสามเดือนยี่สิบโล
มันซูบลงเรื่อยๆครับผม ครับผม
หาสาเหตุไม่เจอ
ไม่เจอครับ
อ๋อครับ
แค่เกิดจากอาจารย์ช่วยแก้กรรมนิดหน่อย
เออ แปลกดีแปลก อาจารย์เบรกก่อนไหม
ช่วยแก้กรรมให้อาจารย์หน่อยเดี๋ยวอาจารย์ <laughs> เสียงแหบแล้วจะกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวหมด
ตับไม่ดี
เดี๋ยวหมด
หัวใจเราก็ไม่ดี ตับไม่ดีหัวใจไม่ดีกินมะกรูด ขิงขมิ้นมันก็หายแล้ว เข้าใจไหม ซื้อมาดิขิงขมิ้นมะกรูด เออที่นี่ก็มี
ครับ
ซื้ออาจารย์อ้อนั่นน่ะ มันไม่เป็นไรเอ้ามาเดี๋ยวเสริมก่อนนอนนอนนอนผมอัดพลังก่อนจะได้มีแรง ตอนนี้ยังเมื่อยเมื่อยอยู่ใช่ไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมอัดพลังดูที่มีแรงขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวผมจะจัดการจุดที่พี่เป็นก่อน ตับกับหัวใจก่อนสองจุดขออนุญาตเอาเท้าวางนะ
ครับ
อนุญาตไหมพี่
ครับผม
อ่ะ พี่หน่อยอนุญาตไหม
ยอดครับ
โอเค ส่วนอาจารย์ก็ ต้องกินยาแก้ไอหน่อย เสียงแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเท้าขึ้นมาข้างบนหน่อยนะพี่เนาะ ช่วงนี้จะทำเกี่ยวกับหัวใจหน่อย ตรงหน้าผากหน้าผากทีได้ไหมพี่ วางไว้ตรงหน้าผากหน่อยได้ไหม ขออนุญาตวางไว้ตรงหน้าผากหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะพูดหน่อย
ได้ครับ
อ่ะพี่ลุกเลย เดินดูที่มีพลังไหม เดินไปเดินอ่ะ หมอเอาไม้ให้พี่เขาหน่อย เป็นไงบ้างพี่
ดีขึ้นครับ
มีพลังขึ้นไหม ตับหัวใจพี่ไม่ดีนะ
มีพลังครับ ครับ
ผมอัดธาตุมันเป็นความเชื่อนะ ของกระดูกสมเด็จองค์ปฐมมาอัดเข้าไปในช่วงตับกับหัวใจพี่ทำให้มีพลัง รู้สึกเป็นยังไงบ้างพลังตอนนี้ของเรา
ดีแล้วครับ
มันเป็นยังไงความดีพี่พลังมันรู้สึกไง
ครับ
ดีกว่าตอนก่อนมาไหม
ที่ก่อนมาครับ
ดีก่อนมาเป็นยังไง
ยังอ่อนเพลียหน่อยครับ
แล้วตอนนี้
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นแรงเยอะขึ้นป่ะ
เยอะขึ้นครับผม
โอเค ครับขอบคุณนะพี่น้องเดี๋ยวผมลงฮะ
ขมิ้นขิงขมิ้นมะกรูด
อันนี้เจพี่ก็ทำอะไรใช่ไหม คุยกับเขานะ โอเค เดี๋ยวนี้พี่ก็ไป ทำบุญกับหน่อยเนาะโอเค เอาไปให้น้องเจน้องเจดูให้พี่เขาด้วยนู่นเจ นี่ ผมจะบอกพ่อแม่พี่น้องเลยนะ อ่ะอันนี้ดีกว่าเอามือมา ขิงขมิ้นมะกรูดนะพี่เนาะทุกคนควรจะกินเลย ขิงอ่ะมันเกี่ยวกับคลายกล้ามเนื้อ ขมิ้นเนี่ยมันเกี่ยวกับตับไต โรคอักเสบทั้งหมดน่ะนะใช่ไหมโรคมะเร็งมะเร็งก็กินได้ มะกรูดมันหัวใจ ผมกินแค่สามตัวเนี่ยผมไม่ต้องไปกินอะไรเลย ไม่มี มีผมบอกแล้ว เวทาสากุกุสาทาเวทยสาตะตะสายทาสาสากุกุโอทิสาสาปุตตะกุมูมูปุตตะกุอ้าว รวยแล้วรวยแล้ว ไปกอดองค์เทพนะพี่นะเนี่ยไปกินเนี่ยไปกินแล้วก็กินวันละสักสิบเม็ดสิบเม็ดสิบเม็ดเนี่ยนี่มะกรูดยี่สิบเม็ดเลยหัวใจไม่ค่อยดี ขมิ้น สิบ ขิงสิบห้าก็ได้ นั่นน่ะไปดูเนี่ยน่ะอาจารย์พ่อเขามี
สิบสิบห้า